นี่คือบ๊อบ เขาเป็นคนธรรมดาธรรมดาทำงานหนักและฝันใหญ่ เขาอยากสร้างอนาคตให้ดีขึ้นเพื่อตัวเองและครอบครัว เขาหวังจะได้คว้าโอกาสที่ใหญ่กว่า และได้ลงลุยไปกับนักธุรกิจใหญ่ เขาออมเงินเท่าที่จะมากได้เพื่อสานฝัน แต่เขามีทางเลือกอะไรบ้างล่ะ ที่จะทำให้เงินงอกเงยเพื่ออนาคตที่มั่นคง เขาฝากธนาคารได้ แต่ภาวะเงินเฟ้อสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากซะอีก เขาอยากลงทุนกับตลาดหุ้น แต่นั่นก็ต้องใช้เงินเยอะ หรือต้องซื้อผ่านโบรกเกอร์ บ๊อบจึงต้องเลือกระหว่างผลตอบแทนต่ำหรือความเสี่ยงสูง แล้วตลาดการเงินใหม่ก็เปิดตัวขึ้น คริปโตเคอเรนซีบ๊อบมองเห็นว่ามีบางเหรียญที่พุ่งสูงขึ้นหลายพันเปอร์เซ็นต์ บางทีเขาอาจจะรวยมหาศาลในการลงทุนคริปโตก็ได้ โอกาสดูจะอยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่ก็เอื้อมไม่ถึง บ๊อบต้องการที่จะเข้าซื้อเหรียญเจ๋งๆ ที่พวกอินฟลูเอนเซอร์กำลังพูดกัน เขาจึงคว้าเหรียญนั้นทันทีที่ออกสู่ตลาด แล้วมันก็ร่วงดิ่งลงพอดี ทำไมล่ะ พวกอินฟลูเอนเซอร์นั้นได้เหรียญฟรี ตอบแทนการช่วยโปรโมท นักลงทุนรายใหญ่จะได้เหรียญราคาถูกๆ ก่อนปล่อยสู่ตลาดเพื่อระดมทุนสร้าง ส่วนบ๊อบต้องรอจนกว่าจะปล่อยเหรียญสู่สาธารณะ พอเหรียญขึ้นนายทุนเทขายทิ้งสร้างกำไรทำให้ราคาร่วง คุณอาจเป็นคนธรรมดาอย่างเช่นบ๊อบ หรือเจน หรือเปโตร หรือราช หรือคิม คุณว่ามีแพลตฟอร์มไหนไหมที่เห็นคุณค่าการลงทุนของเรา แม้จะน้อยนิด คำตอบคือ มี Metfi คือแพลตฟอร์มแบบกระจายศูนย์ที่ขับเคลื่อนโดยชุมชนเต็มรูปแบบด้วยความมุ่งมั่นที่จะสร้างผลตอบแทนแบบยั่งยืนระยะยาว โดยที่ทุกฝ่ายคือผู้ชนะ
ทั้งยังส่งเสริมความร่วมมือและการประสานกำลังกันระหว่างแพลตฟอร์ม นักลงทุน อินฟลูเอนเซอร์ และชุมชน
Metfi
ไม่ใช่บริษัท ไม่มีโครงสร้างในรูปบริษัท ไม่มีศูนย์กลางคอยกำกับดูแล
Metfi
คือ DAO
เมื่อโปรเจกต์ Metfi ได้เปิดตัวสู่ตลาดในเดือนพฤษภาคม 2022 การเป็นเจ้าของและสิทธิอำนาจใน Metfi ได้ถูกโอนให้กับชุมชน Metfi โดยที่ไม่สามารถเรียกกลับคืนได้ และการดำเนินการทั้งหมดตัดสินโดยการโหวต Metfi ไม่ใช่แค่คริปโตสกุลใหม่หรือธุรกิจบล็อกเชน Metfi จะปฏิวัติภูมิทัศน์เศรษฐกิจทั้งหมดด้วยการนำความมั่นคงที่ทัดเทียมแท้จริงมาให้ ได้รับการปกป้องด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนที่ไม่มีใครสามารถเข้ามาจัดการหรือหาประโยชน์ส่วนตัวได้ Metfi กำหนดการลงทุนโครงการ Metaverse และ Web3 ที่มีศักยภาพสูงมาก และนำโอกาสมาสู่ชุมชน ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่สุดยอดนักธุรกิจระดับโลกเข้าไปลงทุนอยู่ โดยผ่าน Metfi DAO ผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วน อย่างบ๊อบก็ได้รับโอกาสเข้าถึงกิจการที่กำลังเปลี่ยนโลกก่อนใครๆอย่างเสมอภาคเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ด้วย Metfi ในที่สุดก็เกิดประชาธิปไตยทางเศรษฐกิจที่แท้จริง ธนาคาร รัฐบาล กองทุน สกุลเงินต่างๆ และโซเชียลแพลตฟอร์ม ทั้งหมดถูกควบคุมจากศูนย์กลาง แต่เทคโนโลยีบล็อกเชนทำให้มีการกระจายศูนย์อย่างแท้จริง ซึ่งเป็นไปได้เพราะบล็อกเชนหลักๆ กระจายอยู่บนโหนดนับพันๆ และการทำธุรกรรมทั้งหมดต้องได้รับการยืนยันผ่านเครือข่ายโหนดนั้น แต่ถึงกระนั้นหลายโครงการบล็อกเชนถูกแทรกแซงในทางอื่น ซึ่งเอื้อประโยชน์ให้กับคนบางกลุ่ม และเอาเปรียบกลุ่มอื่น Metfi แก้ปัญหาดังกล่าว โดยผ่าน smart contract ที่ซับซ้อนมาก เป็นโปรแกรมที่เขียนขึ้นบนบล็อกเชน smart contract เหล่านี้ช่วยให้แน่ใจว่าพันธกิจของ Metfi ถูกปฏิบัติแบบอัตโนมัติ โดยไม่มีการแทรกแซงใด ๆ เพราะ smart contract ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือย้อนกลับได้ แม้กระทั่งผู้พัฒนาระบบเองก็ทำไม่ได้ เรามาลงลึกในรายละเอียดกัน ระบบนิเวศของ Metfi สร้างขึ้นบน Binance Smart Chain โดยมีส่วนประกอบสำคัญดังนี้ NFT ซึ่งเป็นการบันทึกข้อมูลดิจิทัลที่เป็นต้นฉบับและมีลักษณะเฉพาะตัวไว้ในบล็อกเชน โทเค็น BEP20 MFI ซึ่งยืนยันโดยระบบ Proof of Stake ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผลตอบแทน Proof of Stake มอบให้แก่ผู้ถือโทเค็นที่สนับสนุนระบบด้วยการ Stake โทเค็นซึ่งคล้ายการฝากทรัพย์สินในบัญชีฝากประจำ โปรแกรมการมอบผลตอบแทน Metfire ให้ผลประโยชน์หลายชั้นแก่ชุมชน เพื่อตอบแทนที่ช่วยกระจายข้อมูล และทำให้โครงการเติบโต Metfi NFT เป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศ Metfi NFT ของ Metfi ไม่ใช่แค่ของสะสมมีค่าเช่นงานศิลปะ แต่เป็นที่เก็บข้อมูลการมีปฏิสัมพันธ์และการพัฒนาการกับ Metfi ของคุณ หมายความว่าคุณสร้างคุณค่า NFT ของคุณให้เป็น NFT สะสมที่มีฟังก์ชัน Utility สู่สินทรัพย์ดิจิทัลที่แท้จริง ซึ่งซื้อขายได้และคุณเป็นเจ้าของเต็มตัว Metfi NFT มี 10 ระดับชั้น คุณสามารถซื้อ NFT ได้ในระดับที่คุณพึงพอใจ และอัปเกรดได้ตามสะดวก Metfi NFT มาพร้อมกับโทเค็น MFI ที่ stake ไว้จำนวนหนึ่งโดย